ลูกน้องผมได้ยินหมดคือ ทำไมจะต้องมาเรียกแต่หนูคนมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ใช่คนอื่น นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่า มันมันมันรุนแรงกับผม นะฮะมันรุนแรงกับผมคุณไปถามคนในฮอลล์ได้ว่าเขาได้ยินไหม คุณไปถามเจ้าหน้าที่ลูกน้องผมได้ยินไหม ผมก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหลังๆน้องพูดกับผมแบบนี้ พูดอะไรอ่ะ พูดแบบนี้พูดทำไมพูดเหมือนแบบศิลปินไม่เคยถูกค่ายสั่งสอนน่ะ มันตลกมันเยอะไป
ยังคงเป็นที่ติดตามของบรรดาแฟนคลับแล้วก็ชาวเน็ตค่ะหลังจากในงานกีฬา Grand Sport Day สองพันยี่สิบห้า ที่สาวๆเวที Miss Grand นะคะมาร่วมเล่นกีฬากันพร้อมกับแฟนๆที่มาเชียร์นางงามของตัวเองค่ะโดยในงานนะคะมีดราม่าเกิดขึ้นจากการที่หลายๆคนนะคะจับสังเกตสีหน้าของสาวชาล็อตออสตินขณะที่กำลังแข่งกีฬาแชร์บอลค่ะโดยหลายคนก็มองนะคะว่าเธอมีอาการไม่พอใจหรือเปล่าซึ่งประเด็นนี้ค่ะกลายเป็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเลยทีเดียวหลังจากนั้นในช่วงค่ำนะคะมีการจัดงานวันเกิดให้กับชาล็อตโดยทางบอสณวัฒน์เองค่ะก็ได้ขึ้นมาพูดอวยพรวันเกิดให้กับชาล็อตพร้อมกับเตือนสติด้วยนะคะกับการใช้ชีวิตแล้วก็การปฏิบัติตัวในวงการบันเทิงค่ะจากคำพูดของบอสนี่เองค่ะทำให้เกิดดราม่าขึ้นมาอีกเพราะว่าก็มีบางส่วนค่ะมองว่าทำไมบอสต้องขึ้นไปพูดแบบนี้ในงานวันเกิดบางก็สงสัยนะคะว่าอวยพรหรือว่ามาด่ากันแน่ซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านของบอสณวัฒน์เรียกว่าออกมาไลฟ์ขายของแล้วก็มีบางช่วงบางตอนนะคะในไลฟ์พูดถึงเหตุผลที่ต้องออกมาพูดเตือนชาล็อตออกสื่อค่ะโดยบอสเองก็เล่าถึงพฤติกรรมเบื้องหลังนะคะพร้อมกับสิ่งที่ทำให้บอสเนี่ยต้องออกมาพูดแบบชัดเจนเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงค่ะเราไปฟังบอสพูดถึงเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ลูกน้องผมได้ยินหมดคือ ทำไมจะต้องมาเรียกแต่หนูคนมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ใช่คนอื่น นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่า มันมันมันรุนแรงกับผม นะฮะมันรุนแรงกับผมคุณไปถามคนในฮอลล์ได้ว่าเขาได้ยินไหม คุณไปถามเจ้าหน้าที่ลูกน้องผมได้ยินไหม ผมก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหลังๆน้องพูดกับผมแบบนี้ และ ในเมื่อเราขอแรงแค่ไปยืนที่เคาน์เตอร์ขายของก็ทำงานเพื่อบริษัทยืนแค่ห้านาทีมันไม่ได้เลยเหรอ ใครไปเรียกก็ไม่ยอมออกมาต้องให้ผมเดินไปเรียกด้วยตัวเองแล้วผมก็ถือไมค์ไปด้วย นะฮะลุกขึ้นเดินหน้าหงิกแล้วตะโกนใส่ผมต่อหน้าทุกๆคน และเสียงเข้ามาในไมค์ ทำไมจะต้องหนูอีกแล้วหนูทำไมจะต้องหนูคนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ใช่คนอื่นอย่างเงี้ยคุณคิดว่า ความรู้สึกของผมจะเป็นอย่างไร ถ้าใครเป็นแฟนคลับที่แท้จริงลองใช้สมองในการคิดสิ นอกจากเล่นกีฬาแล้วอะนะฮะหน้าเหวี่ยงแบบนั้นซึ่งมันเป็นบรรยากาศที่ไม่ควรมีมันเสีย character แล้วมาพูดกับผมแบบนี้อีกต่อหน้า ศิลปินคนอื่นซึ่งอยู่ในห้อง แล้วพูดจาเหวี่ยงแบบนี้เออมันทำได้ยังไง นะฮะผมเป็นใคร นะฮะซึ่งเขาจะเหวี่ยงมากมายก่ายกองกับลูกน้องผมเนี่ยมันเป็นความลับผมก็ไม่ได้เล่าให้ฟัง นะฮะตอนเย็นเวลาร้องเพลง คนก็ให้ตังค์เขาไม่ยืนรออยู่ คือถ้าเราไม่รับอ่ะเราก็สวัสดีเขาดีๆแล้วก็ไม่รับอย่างนี้ นะฮะไม่ใช่แบบไม่ ไม่รับแล้วโบกไปอย่างเงี้ย ซึ่ง เราเป็นผู้บริหารนั่งอยู่เรารู้สึกอายอ่ะแล้วผมนั่งอยู่กับพี่ตุ๊บผู้หลักผู้ใหญ่เขาถามเป็นอะไรผมก็บอกอืมก็เป็นก็เป็นแบบนี้ พอมาฝั่งนี้ก็เอาอีกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อีก แล้วหลังจากนั้นพอคิดจะรับก็ยังมีไมค์อยู่ก็พูดไปเรื่อยดราม่าเยอะแยะหนูไม่อยากแล้วนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นพูดทำไมจะรับก็รับไม่รับก็พูดกับเขาดีๆเอาลงไปรับได้พักหนึ่งพอรับได้พักหนึ่งประมาณสักสิบคน กระโดดขึ้นมาถอยขึ้นมากลางเวทีเงินก็ไม่อยากได้นะ พูดอะไรอ่ะ พูดแบบนี้พูดทำไมพูดเหมือนแบบศิลปินไม่เคยถูกค่ายสั่งสอนน่ะ มันตลกมันเยอะไป แล้วศิลปินที่ดีต้องทำคิวตามที่เรา blocking คือเราให้ร้องสองเพลงก็จบที่สองเพลง จะพูดอะไรเราก็ไม่ได้ว่าแต่พูดในลักษณะอย่าพูดแบบนี้อย่าพูดประชดประชันอย่าพูดแบบไปเรื่อยไปเปื่อยแต่ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือหลังจากจบสองเพลงแล้วเธอไม่จบ เธอร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ได้อยู่ในสคริปต์มาอีก มาอีกท่อนหรือสองท่อน ซึ่งมันร้องไม่ได้พี่แวนต้องวิ่งรอบมันร้องไม่ได้เพราะมันติดลิขสิทธิ์ ถ้าเขาฟ้องสองสามแสนน้องก็ต้องจ่ายเองนะทำไมถึงต้องพูดตรงนั้นเพราะว่าการแสดงของเขาทั้งวันวันเสาร์มันแสดงผ่านสาธารณะแล้วถ้าเราไม่ action ผ่านสาธารณะดูเหมือนเราเนี่ยไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับพฤติกรรมแบบนี้และมันจะเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นไหม แล้วคนอื่นจะคิดอย่างไรว่าทำไมทำแบบนี้เรายังยอมรับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเข้าใจไปกดตะกร้า
และนี่ก็เป็นทางฝั่งของบอสณวัฒน์ที่ออกมาชี้แจงนะคะถึงสาเหตุที่ต้องอวยพรชาล็อตด้วยการตักเตือนออกสื่อนั่นเองค่ะต้องบอกเลยว่าก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เสียงแตกกันต่อนะคะแต่ยังไงแล้วเนี่ยก็เชื่อว่าหลังบ้านน่าจะมีการพูดคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจกันได้ค่ะยังไงแฟนๆของชาล็อตนะคะรวมถึงแฟนๆของทางด้านมิสแกรนด์เองก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายแล้วก็รอ support ผลงานของศิลปินกันต่อไปดีกว่าค่ะ